หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านมีลูกศิษย์ อยู่ทั่วไปหมด อยู่ทั่วประเทศไทย ท่านธุดงค์ไปที่ไหนก็ตาม หาที่วิเวกไปที่ไหนก็ตาม จะมีผู้ที่ เรียกว่า กลายมาเป็นลูกศิษย์ ไปที่ไหนก็จะมีผู้ที่คอยแอบสังเกตสังการ ดู พฤติกรรมของท่าน ดูข้อปฏิบัติของท่าน แล้วก็ กลายมาเป็นผู้ที่เคารพ น้อมมาในทางปฏิบัติ ออกวิเวกตามเยอะแยะไปหมดหลวงปู่มั่น พูดถึงท่านเนี่ยเป็นพระที่ มี จุดที่ทำให้ผู้คนนี่ได้ข้อคิด แล้วก็เปลี่ยนชีวิตเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะจาริกไปที่ไหนก็ช่าง มีลูกศิษย์ลูกหาติดสอยห้อยตามตลอด ทั้งที่สมัยนั้นเนี่ยไม่มีสื่อ ไม่มี เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเหมือนในยุคสมัยพวกเรา พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นป่าเป็นดง แต่ท่านไปที่ไหนก็ตาม จะมีผู้ สนอกสนใจปฏิบัติ เปลี่ยนชีวิตจากเดิมใช้ชีวิตมาธรรมดาธรรมดา ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ พอมาพบหลวงปู่มั่นเท่านั้นนี่เป็นชีวิตที่มีความมุ่งหมายเลย เพราะฉะนั้นท่านจึงได้ลูกศิษย์ลูกหา ที่เป็นพระองค์สำคัญสำคัญอยู่กระจายทั่วไปหมด แม้กระทั่งชาวเขานะ ในประวัติของหลวงปู่มั่นเนี่ย ซึ่งองค์หลวงตาเราเป็นผู้เขียน เนี่ยท่านก็ได้เขียนไปว่า ตอนที่หลวงปู่มั่นเนี่ยไป ธุดงค์อยู่ใน แถบชาวเขารู้สึกจะเป็นมูเซอร์ใช่ไหมหลวงพ่อ เป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์ ก็เห็น หลวงปู่มั่นมาทั้งที่ไม่มีใครกล้ามาหรอกในเวลาช่วงเวลาแบบนั้น เพราะว่าเป็นป่าเป็นดงจริงๆก็ไม่ค่อยเชื่อว่าจะเป็นคน เข้าใจว่าเป็นเสือเย็นเสือเย็นหรือเสืออะไรหลวงพ่อ เสือสมิงเหรอเสือเย็น ชาวเขา ถึงขนาดต้องแอบให้คนไปดู ไปซ่อนตัวดู ตอนเช้าทำอะไรบ้างตอนสายทำอะไรตอน บ่ายค่ำ ทั้งบ่ายทั้งเย็นทั้งค่ำตอนดึก ทำอะไรบ้างคือจะดูว่าจะเปลี่ยนไปเป็นเสือไหม หลวงปู่มั่นท่านทราบ <coughs> ท่านมีพระที่ติดตามอยู่ชื่ออะไรนะมหาทองสุข ท่านอาจารย์มหาทองสุข เป็นพระที่คอยอุปถาก อยู่ หลวงปู่มั่นท่านดูแล้วท่านว่าเขาคิดกับเราแบบนี้ เขาคิดกับเราก็ไม่ได้มาเล่าให้ท่านฟังนะ ท่านไปรู้ว่าเขาคิดแบบนี้กับท่าน ท่านก็เลยบอกว่าเรายังไปไม่ได้ ถ้าเราไปกรรมที่คิดไม่ดีอันเนี้ย จะพาให้เขาเนี่ยต้องไปตกระกำลำบาก และจะต้องไปเกิดเป็นเสือ500ชาตินะเป็นอย่างน้อยนะ ด้วยกรรมที่คิดไม่ดีไม่งาม ในขณะที่ท่านเนี่ยตั้งใจมาบำเพ็ญสมณธรรม เพราะฉะนั้นท่านก็เลย ว่าเรายังไปไม่ได้ ดูแล้วยังพอที่จะแก้ ความคิด ที่ยังไม่ถูกต้องเหล่านั้นเนี่ยยังพอที่จะแก้ได้ หลวงปู่มั่นก็เลยอยู่ ทุกครั้งที่เขาไปแอบซ่อนตัวดูอยู่ ก็เห็นท่านเดิน เดินกลับไปกลับมา ก็คือเดินจงกรม นี่พระเรานี่จะมีทางจงกรม ยาวประมาณสัก30 ถึง 49 เดิน <coughs> ถ้าเป็นป่าเป็นดงสมบูรณ์ขนาดนั้นนี่ก็อาจจะยาวกว่านั้นก็ได้ เพราะท่านเดินทั้งวี่ทั้งวันเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับ เอาจนกระทั่งเขาก็สงสัยก็ไม่เห็นเป็นเปลี่ยนเป็นเสือเป็นอะไรก็ยังเห็นเป็นท่านอยู่เหมือนเดิมนี่แหละ นะแล้วท่านเดินอะไรหาอะไร เอาไปเอามาก็เลยถึงขั้นออกปากถามดีกว่าว่างั้นเถอะ ไอ้ความกลัวที่ว่าจะเป็นนั่นเป็นนี่ก็จางๆลง ก็เลยถามว่าท่านเดินหาอะไร เห็นเดินหาทั้งวัน <laughs> ก็คงจะ ไปกี่โมงกี่ยามก็เดินอยู่อย่างนั้นเดินกลับไปกลับมาอย่างนั้นต้องหาของแน่ๆถ้าไม่หาของอะไรสักอย่างในแถบนั้นนี่ แล้วจะเดินอะไรอย่างนั้นนี่เลยได้ถาม หลวงปู่มั่นก็เลยบอกว่าเราเดินหาพุทโธ เราหามานานแล้วยังไม่เจอพุทโธเลย นี่ช่วยเราหาหน่อยสิ ชาวเขาพอได้ยินบอกว่าอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวจะช่วยหาหายังไง ต้องพุทโธพุทโธไว้พุทโธไว้นะอย่าไปปล่อยพุทโธให้ขาดนะ ต้องพุทโธพุทโธไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าให้พุทโธในขาดหายไปจากใจนะ นั่นแหละนี่แหละที่เราหาอยู่เนี่ยเราหาอันนี้ นี่ปรากฏว่าหัวหน้าเผ่า ที่เขาเป็นชาวมูเซอร์ เขาก็เลยเอามาลองทำดู ช่วยหา ก็พุทโธพุทโธอยู่ในใจพุทโธพุทโธ คงเป็นผู้มีบุญวาสนาอยู่ พอทำไปทำไปปรากฏว่าเกิด จิตรวมจิตสงบ เป็น มีความสงบ ตั้งมั่นขึ้นมา ความคิดความปรุงต่างๆหายไป เพราะว่าจิตใจมีพุทโธต่อเนื่องต่อเนื่องขึ้นมาเนี่ยเลยเห็นผลของความสงบขึ้นมา จาก ผลของการฝึกสมถะภาวนา อันนี้ล่ะเนี่ยแม้เป็นชาวเขาซึ่งไม่เคยรู้เลย แต่พอบอกว่าหาก็หาจริงๆอยากจะหาให้ได้ให้เจอเพื่อช่วยท่าน ในที่สุดก็เลยเจอความสงบขึ้นมา แม้เจอความสงบไม่ใช่ธรรมดา กลายเป็นผู้ที่ รู้ว่า ความคิดจิตใจของหลวงปู่มั่นเป็นอย่างไร จิตใจของท่านเนี่ย มืดมน เศร้าหมองหรือเป็นจิตใจที่ส่องผ่องใสสว่างไสว ไปด้วยความ ชุ่มเย็นของธรรม อันนี้เขาเห็นได้ แต่เดิมมองภายนอกไม่น่าไว้ใจ แต่เมื่อจิตใจมีความสงบตั้งมั่น คราวนี้มองภายในก็บอกโอ้ยจิตใจท่านงดงามขนาดนั้นท่านจะมาคิดร้ายอะไรกับเราไม่มีเลยท่านมีแต่ความปรารถนาดี เราต่างหากที่ไปคิดร้ายกับท่านเลยเกิดความเข้าใจ เห็นในบาปในบุญคุณโทษ ด้วยผลของการที่มีจิตใจสงบ นั่นแหละคราวนี้ก็เลยเกิดความเคารพรักผูกพัน แล้วก็ รีบบอกชาวบ้านชาวช่องที่เป็น อะไร คนในหมู่บ้าน ให้พากันมาช่วยอุปถัมภ์อุปถากดูแลท่านตั้งแต่นั้น นะก็คือแทนที่จะอยู่อย่างจับผิดคราวนี้ก็กลายเป็นต้อนรับขับสู้ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้ความสะดวกแก่ท่าน ทุกอย่าง จนกระทั่งท่านแก้จิตแก้ใจเขาได้แล้ว ท่านเปลี่ยนความคิดจากเดิมซึ่งมืดมิดเลยไม่ไว้ใจในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไว้ใจแม้กระทั่งพระ ที่เข้ามาจาริกธุดงค์ กลายเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจ ยกชีวิตจิตใจให้เลย คราวนี้ถึงเวลาที่ท่านจะไปท่านก็ต้องไป ต่อปรากฏว่าทุกคนเนี่ยไม่อยากให้ไปเลยตั้งแต่หัวหน้าเผ่าเป็นต้นลงมา พากัน กอดลังไว้อย่าไปเลยอยู่กับพวกเราเถอะอย่าไปเลยเห็นไหมลองดู นี่ร้องห่มร้องไห้ น้ำหูน้ำตาไหล กอด รัด ไม่ยอมให้ท่านไปเพราะว่าทำใจไม่ได้อยากให้ท่านอยู่ที่นี่ไปตลอดเลย นี่แต่นี่แหละคือลักษณะของพระที่ท่าน ไปหาที่บำเพ็ญสมณธรรม เนี่ยเมื่อ เกิดผลเกิดประโยชน์ทั้งแก่ตัวท่านทั้งแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านก็ไปต่อไปต่อ เห็นไหม นี่คือตัวอย่างเพราะฉะนั้นบรรดาผู้ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นลองคิดดูนี่คือผู้ที่ไม่ได้รู้อะไร เนี่ยพอมาเห็นผล เห็นในอุบายธรรมของท่านด้วยตัวเอง จิตใจก็ตั้งมั่นในธรรม ไม่หวั่นไหว เชื่อบาปบุญคุณโทษตลอด ไปตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านโมเซอร์ ในสมัยที่เป็น ฆราวาสนะก่อนที่จะมาบวชกันนี่หลวงปู่พระอาจารย์เองนี่ก็ เคยไป ทอดกฐินในหมู่บ้านแถบๆนั้น ได้มีโอกาสไปดูบ้านหมู่บ้านมูเซอร์ซึ่งเป็นลูกหลานมูเซอร์ซึ่งเคยใส่บาตรหลวงปู่มั่นในครั้งนั้น นะไม่ใช่หัวหน้าเผ่า นะเป็นลูกหลานรุ่นลูกหลานมา ผู้ที่ไปพบไปเจอก็คือหลวงปู่เจี๊ยะนะหลวงปู่เจี๊ยะนี่ก็เป็นชาวจันทบุรี แล้วก็เป็นผู้ที่ อะไร ประพฤติปฏิบัติ ด้วยตัวเองตามลำพังตั้งแต่อยู่วัดเดิม แล้วก็ปรารถนาอยากจะไปพบหลวงปู่มั่นดันด้น ออกธุดงค์ไปพบหลวงปู่มั่นแถวแถวเชียงใหม่เนี่ยที่เล่ามาก็คือนี่แหละแถวแถวเชียงใหม่ นั่นแหละคราวนี้ท่านไปพบลูกหลาน ของชาวมูเซอร์ซึ่งเคยใส่บาตรหลวงปู่มั่น ในครั้งนู้น ผ่านมานานมากแล้วอายุ ระดับที่เป็นลูกหลานเนี่ยอายุแก่มากแล้วนะก็คือน่าจะสัก80เนี่ย อันนี้เรื่องอายุเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าแก่แล้วแปลว่าเถอะแล้วก็เคยใส่บาตรหลวงปู่มั่นในครั้งนั้นโอ้หลวงปู่เจี๊ยะท่านถึงจิตถึงใจมากท่านอนุเคราะห์หมู่บ้านนี้หมดเลยมีอะไรต่ออะไรเครื่องอุปโภคบริโภคท่านเอาไปช่วยเหลือหมู่บ้านนี้ซึ่งเคยใส่บาตรหลวงปู่มั่นในครั้งนั้นเนี่ยว่าโอ้สักขีพยานยังอยู่ เพราะว่าหลวงปู่เจี๊ยะไม่ได้ไปด้วยในโอกาสนี้มีท่านอาจารย์มหาทองสุขไปด้วยหลวงปู่เจี๊ยะได้ติดตามในที่อื่น นะที่เชียงใหม่ และตอนที่หลวงปู่มั่นท่าน ย้ายจาก ได้รับนิมนต์จากเจ้าคุณธรรมเจดีย์วัดโพธิสมภรอุดรเราเนี่ยแหละในครั้งนั้นท่านเป็น <coughs> เจ้าอาวาสท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นท่านไปอาราธนานิมนต์หลวงปู่มั่นจากเชียงใหม่มา ที่อุดรหลวงปู่เจียก็ติดตามมาด้วย นั่นแหละเห็นไหมมีสักขีพยาน พระแต่ละองค์แต่ละองค์นี่มาจากที่ต่างๆหลวงปู่เจี๊ยคนเมืองจันทร์ที่เล่ามานี่มูเซอร์เป็นชาวเขา เจ้าคุณธรรมเจดีย์เนี่ยเป็นลูกศิษย์มานานแล้วนี่เป็นคนนครพนมอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือที่ใดก็ตามที่หลวงปู่มั่นไปเกี่ยวข้องเนี่ยจะดึง ให้คนมั่นคงในพระรัตนตรัยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จากเดิมไม่ได้เชื่อนะเอ๊ะพระพุทธเจ้ามีจริงหรือพระธรรมคำสอนจะใช่หรือมรรคผลนิพพานหรือ สอนพวกเราพอให้พวกเราเชื่อในบาปบุญคุณโทษเคารพรักผู้หลักผู้ใหญ่แค่นั้นเป็นอุบายวิธีสอนไม่ใช่ ผู้ที่เข้าถึงอย่างน้อยที่สุดเข้าถึงความสงบในจิตในใจได้ ความเคารพในพระรัตนตรัยจะเกิดขึ้นและกลายเป็นความมั่นคงขึ้นมา คราวนี้ล่ะที่จะนึก ว่า ติฉินให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณของเรา หรือจะมองพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความปรามาสว่าโอ๊ยไม่ได้มีสาระอะไรเท่าไหร่หรอกธรรมดาเป็นแค่ประเพณีพากันกราบกันไหว้ไปเนี่ยความคิดเหล่านี้จะเปลี่ยนไปหมด นะจะกลายเป็นความหนักแน่น ในธรรมคำสอน แล้วสิ่งใดที่ท่านพูดไว้คราวนี้เนี่ยพูดแค่แง่นี้เรายัง ทำได้ขนาดนี้เรายังเห็นผลขนาดนี้แล้วแง่นั้นล่ะและที่พูดแง่นู้นล่ะแง่นู้นล่ะจะเป็นไปได้ขนาดไหน นี่ ผู้ที่สามารถถ่ายทอดแง่ต่างๆของธรรมะพระพุทธเจ้ากระจายออกไปได้ละเอียดละออทุกแง่ทุกมุมตั้งแต่ อะไรเรียกว่า ขั้นทั่วๆไปจนถึงขั้นละเอียดลึกซึ้งสามารถพรรณนาได้อย่าง ละเอียดละอออันนี้ก็ต้องขอยกให้องค์หลวงตาพระมหาบัว เพราะว่าอะไร ท่านเป็นพระที่ได้เคยมีโอกาสร่ำเรียนพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นรู้ศัพท์แสงที่จะใช้ว่าอ๋อสมาธิคือแบบนี้ นี่กิเลสอย่างนี้นี่ปัญญาขั้นนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น นะปัญญามีหลายระดับสติ การภาวนาเนี่ยมีหลายระดับเมื่อระดับนี้เป็นอย่างนี้ระดับที่ละเอียดลึกซึ้งต่อไปมีเพราะฉะนั้นท่านจึงกลายมาเป็นผู้ที่เทศสอน เรียกว่าเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบ นี่สามารถที่จะถ่ายทอดธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างละเอียดละออ แล้วท่านถ่ายทอดคำสอนอย่างละเอียดละออแล้ว ในยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตเกิดปัญหา กระทบกระเทือนทั้ง ชาติเราก็อาจจะล่มจม ศาสนาก็เริ่มมีความคิดแปลกๆแตกต่างว่า เอากฎหมายมาเหนือกว่าพระธรรมวินัยเพราะคิดว่ากฎหมายนี่กำราบได้ลงโทษได้ มีกฎเกณฑ์มีข้อบังคับทั้งจำทั้งปรับได้ เพราะนั้นธรรมะวินัยของพระพุทธเจ้าก็เลยดูเป็นรองๆไป อันนี้ปรากฏว่าหลวงตาเนี่ยสามารถเอาธรรมคำสอนเหล่านี้มาแก้ปัญหาได้หมด แก้ปัญหา เรื่องชาติบ้านเมืองซึ่งกำลังเรียกว่าไม่พอกับค่าใช้จ่ายเราเองทุกข์ไหม ตัวเราคนเดียวก็ทุกข์แล้ว ถ้าขยายมาเป็นครอบครัวเย่าเรือนเป็นยังไงถ้าขยายมาเป็นบริษัทห้างร้านเป็นยังไงถ้าขยายระดับประเทศชาติเป็นอย่างไรเนี่ยใครจะไปคิดได้ว่าองค์หลวงตาท่านมาชี้จุดให้เรารู้จักรักษา เป็นอันดับหนึ่งคือรักษาใจของเราลดละ ความปรารถนาความอยากลง ให้เหลือเท่าที่จำเป็นอันนี้ก็มาจากธรรมคำสอน รายได้ก็จะเริ่มพอมีค่าใช้จ่ายก็จะประหยัดลง ในที่ท่านสอน มากกว่านั้นท่านยังสอนว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นสิ่งที่มั่นคงที่ทำให้พวกเราเนี่ย มีค่ามีราคาอยู่ได้ก็คือพวกเราเนี่ยใช้แบงค์ใช้เงินใช้ทองทั้งนั้นแหละมีค่าอยู่ได้ไม่ใช่เพราะเงินจากในมือพวกเราจริงๆนะมีค่าอยู่ได้เพราะมีสิ่งที่หนุนหลังเงินเหล่านี้นี่ใครจะไปสอนเหล่านี้ องค์หลวงตากลายมาเป็นผู้สอนท่านจึงสอนให้เรารู้จักรักษาคลังหลวงรักษาทุนสำรอง เนี่ยใครจะไปคิดว่าพระจะมาเป็นผู้สอน สอนแม้กระทั่งลดละความโลภในใจสอนแม้กระทั่งสิ่งที่ทำให้วัตถุสิ่งของเหล่านี้มีค่ามีราคาเพราะมีขุมทรัพย์ใหญ่อยู่ตรงกลางใจกลางของบ้านเมือง เปรียบเป็นหัวใจของชาติเพราะฉะนั้นพวกเราต้องรู้จักและรักษากันนะ อย่าทำให้ทรัพย์กองใหญ่นั้นล่มสลายนะถ้าทรัพย์กองนั้นล่มสลายทรัพย์กองนี้ ที่อยู่ในมือพวกเราล่มสลายตามเนี่ยใครจะไปคิดเห็นไหมว่าธรรมะของท่านจึงเป็นธรรมะที่ใช้ได้ ทั่วทั้งประเทศไทยแล้วก็กลายเป็นผู้ที่มารักษาทรัพย์กองนี้ไว้ให้มั่นคงได้จนถึงปัจจุบัน แม้จะเกิดภาวะวิกฤตในบ้านในเมืองทั่วเขตแดนทั่วประเทศ ทั่วโลกของเราที่นั่นที่นี่เกิด ทรัพย์กองใหญ่ยังมั่นคงอยู่เราก็พอถูพอไถพอเป็นพอไปเพราะเรารู้จักช่วยกันรักษาทรัพย์กองใหญ่ไว้ได้เนี่ยใครจะสอน เรื่องศาสนาท่านก็สอน นี่ว่าธรรมวินัยของพระเจ้าเนี่ยยังสมบูรณ์แบบตลอดอย่าไปคิดเอาโทษทั้งจำทั้งปรับมาใช้เกินกว่าพระธรรมวินัยพระธรรมวินัยรู้หนักรู้เบาเพราะท่านมุ่งหมายที่จะ สอนให้มีกฎหมายพระขึ้นมาจากพระพุทธเจ้า กฎหมายพระที่มีมาเพื่อแก้กิเลสในใจไม่ได้จะมามุ่งทำร้าย ประหัตประหารกันแต่แก้กิเลสในใจเพราะฉะนั้นเมื่อกิเลสตรงนี้แหลมออกมา ให้มีโทษความผิดแบบนั้นท่านไม่ได้มาให้โทษทั้งจำทั้งปรับเพราะพระไม่ได้มีเงินมีทอง เนี่ยเพราะฉะนั้นกฎหมายของพระที่พระพุทธเจ้าบัญญัติสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยใครมาเจรไนแบบนี้ไม่มีนะบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่มั่นก็มีองค์หลวงตามหาบัว และยังสอนให้เรารู้จัก ยอมรับเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจที่ทำให้ชนทุกระดับชั้น คนไทยเราไม่ได้มีศาสนาเดียวนะ มีคนทุกหมู่เหล่ามีหลายชาติชั้นวรรณะเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาซึ่งเป็นหัวใจหลักของชาติมายาวนานที่ใครเป็นผู้เลือกเฟ้นที่จะประสับประสานความรู้สึกนึกคิดที่มาจากคนต่างๆ ให้รวมใจได้ ใครจะมารวมใจ ก็จะแตกเป็นก๊กเป็นเหล่าเธออยู่ภาคนั้นเธออยู่ก๊กนั้น จะรวมความรักชาติให้เป็นหนึ่งเดียวได้เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เรา นับถือในสถาบันช่วยกันพิทักษ์รักษา หลวงตาท่านเป็นพระอรหันต์ท่านยังบอกว่าท่านยอมตายได้เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์ยังอยู่ต่อไปนี่ท่านเป็นพระอรหันต์นะ ความเป็นพระอรหันต์ของท่านท่านยังถือว่าน้อยด้อยค่าไปกว่าสถาบันอันนี้เพราะสถาบันนี้เป็นสถาบันผู้ที่จะเลือกเฟ้นพระพุทธศาสนาให้พวกเราได้เชื่อในบาปบุญคุณโทษให้ลูกเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูของอาจารย์เพราะทำคำสอนของพระเจ้านี่เปรียบประดุจเพชรที่มีค่าเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านสละราชสมบัติมาบวชที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายอยู่ในชาติชั้นวรรณะใดๆสละครอบครัวเย่าเรือนมาบวชเพราะไม่เห็นสิ่งใดมีค่ายิ่งกว่า มรรคผลนิพพานและพระพุทธศาสนาท่านจึงสละได้หมด ความห่วงหาอาลัยอาวรณ์ต่างๆความผูกพันต่างๆทิ้งไว้ข้างหลังได้หมดเพราะพระพุทธศาสนามีค่าสูงสุดนะจึงมีหลวงปู่มั่นจึงมีครูบาอาจารย์ต่างๆที่ได้ เล่ามาได้กล่าวมาเพราะฉะนั้นทรัพย์อันนี้จึงเป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่นะและผู้ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์กองนี้ก็จึงเป็นผู้ที่เราต้องสงวนรักษานี่แหละคือเหตุผลที่องค์หลวงตาท่านจึงเรียกว่า ใครจะมาลิดรอนพระราชอำนาจในการแต่งตั้งประมุขของสงฆ์ประมุขของสงฆ์ก็คือ หัวหน้าใหญ่ ผู้เป็นประมุขผู้ที่ใหญ่สุดของสงฆ์คนที่จะแต่งตั้งได้ว่าจะเป็นใครต้องยกให้เป็นพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น เนี่ยใครมาพูดแบบนี้นี่คือองค์หลวงตาพูดใครจะไปคิดว่าพระทำไมท่านถึงจะมาคิดว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นท่านทำทุกอย่างองค์หลวงตารักษาชาติเพื่ออะไรเพื่อรักษาพระศาสนา รักษาพระธรรมวินัยเพื่ออะไรเพื่อรักษาพระศาสนารักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่ออะไรก็เพื่อพระพุทธศาสนานี่แหละคือหัวใจขององค์หลวงตาเพราะนั้นพระพุทธศาสนาจึงเป็นหลัก ที่สำคัญสูงสุดที่เราจะต้องยอมรับแล้วสิ่งใดที่ค้ำจุนพุทธศาสนาสิ่งนั้นแหละเราต้องช่วยกันรักษาเห็นไหมนี่ท่านเป็นพระแท้ไหมนะท่านปฏิบัติตัวของตัวเองให้กลายมาเป็นพระแล้วเอากิเลสโลภโกรธหลงออกจากใจด้วยจิตภาวนาอันนี้ซึ่งเป็นหัวใจใหญ่สูงสุดเป็นแก่นธรรมนะก็คือการประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสออกจากใจนี่คือหัวใจไม่แล้วยังเอาหัวใจที่บริสุทธิ์นี้มาโอบอุ้มมาชี้ช่องถูกช่องผิดให้แก่พวกเราซึ่งยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเราจะเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรจึงจะเป็นผู้มีหลักมีเกณฑ์ มีเข็มทิศทางเดินมี GPS ที่ถูกทิศถูกทางไม่หลงทางนั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่ท่านยังอุตส่าห์มาสอนเราบอกเราท่านจึงเป็นผู้ที่เล่าสอนธรรมะได้อย่างละเอียดละออที่สุดนะเพราะฉะนั้นพวกเรา จงเทศฟังธรรมขององค์หลวงตาสิ่งใดที่ยังไม่รู้ไม่ทราบพยายามฝึกหัดอบรมตัวเองให้เป็นผู้ที่รู้ที่ทำได้อย่างที่ท่านสอนท่านสอนสิ่งใดสอนเรื่องการทำจิตให้สงบพุทโธให้ต่อเนื่องทำอย่างไร เราพยายามทำให้ได้สอนให้เราสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนอย่างน้อยสัก5 นาที10 นาที สวดมนต์ไหว้พระแล้วนั่งต่อสัก5 นาที10 นาทีเราพยายามทำให้ได้เราจะเป็นผู้เห็นผลขึ้นมาเป็นลำดับไม่แพ้หัวหน้าชาวเผ่าซึ่งเคยปรามาสหลวงปู่มั่นมาก่อนก็กลายเป็นผู้ซึ่ง แม้ เผ่าอยู่ในที่ห่างไกลในป่าในดงยังทำได้เราทำไมจะพอที่จะเป็นไปไม่ได้ถ้าเราจริงจังในการค้นหาพุทโธเหมือนท่านเหล่านั้นเอาละวันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลา